มื้อนี้มาตามแม่นาง เพิ่นได้เลขมาจากวัดป่า เลขมาจากวัดป่า สองหกหกเข้าหกสองตรงๆ แม่นปันจับว่าง งวดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอามาให้อีกอยู่เพิ่นว่าเพิ่นหาจังหวะอยู่ เพิ่นบ่ได้บอกคนง่ายๆแม่นางว่า ต้องหาจังหวะเอาต้องเอาให้เป็นเพิ่นว่า เว้าเพิ่นแม่นแม่นมาหลายงวดแล้ว เขาเจ้าถูกหลายแสนแล้ว จนว่าได้เอาเงินไป ทำวัดทำหยัง แม่นางเพิ่นว่า เพิ่นว่าต้องจอบเอา ผู้ใดบ่มีดวงมีหยังบ่ได้ง่ายๆเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นว่าสิไปจอบให้อีกอยู่ จะเป็นตัวใดงวดต่อไปนี่เพิ่นว่าเพิ่นพยายามสิไปจอบไปเอามาให้ได้ จะเป็นตัวใดงวดต่อไปนี่ ไปติดตามแม่นางต่อไปได้เลยค่ะ
อ่ะว่าไปเป็นท้ายไป
ใช่แล้ว
อ่ะสวัสดีครับแม่นางครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเลขแม่นางมันคือเขาคักเขาแน่แต่มันตุ้ย
เอาไปใส่เลย
เลขหลวงพ่อวัดป่าเขาไหม เนาะ เพิ่นโดยเพิ่นจะให้เขาคักเขาแน่ใช่ไหม คือได้ยินข่าวว่าซากันว่าถือเป็นล้านใช่ไหม
อืมเพิ่นก็ได้น่ะผู้เพิ่นซื้อเป็น
ผู้ซื้อเปลี่ยนเป็นล้านวะ คือเขาเจ้าจอดไปแล้วเนาะ
เขาเจ้าจอบอยู่แล้ว
จอดเมื่อใดหลวงพ่อเว้าแล้วแม่นเราวะเจ้
เออ
อืม
แม่นเจ้าของหนัง
นี่พี่น้องสองหกหกเด้อนะครับ
ก็บ่หลายตัวเนาะ
ตัด
อ่า
จังไดก็ได้สองหก กับหกหกนะครับ แต่ว่ามือเลิกกัน เก้าเก้ากับหกเก้าซื้อดอกนะครับ แต่ว่าพี่น้องซื้อเป็นอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่สิเขาจะว่ามีคนซื้อว่าเป็นดอกว่าตัดสองหกเก้าหกหกนั่นแหละ
ก็ก็ตัดให้อยู่เด้นั่นสองหก
นะครับ อืมตัดให้อยู่นะ เขาก็เอาหักกันได้เป็นตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ว่าเรียกวัดป่านี่เขาเจ้าเคยถือเป็นแสนเนาะ
ค่ะมันก็บ่หลายตัวเนาะเนี่ย
อืม
เพิ่นสิให้
วันนี้ยินข่าวแว่วๆแต่แม่ว่า ซุ่มเขาเจ้าถือวัดวัด
ถึงหมดวัด
ยกเว้นเพียงแน่ละแม่
นึกมันสองคน
ยกเว้น
แต่ยายนั่งครับ
โอ้
ยายถูกสองคน
ยก กับแม่ใหญ่อันนั้นน่ะสองคนน่ะ
เออ สองคนมาถึงอ่ะ
เออ
เขาเจ้าถือวัดวัด
ก็จะถึงหมดวัดถึงพละหมื่นพละ
โอ้ยแต่สะอ่อนเนาะมันก็บ่หลายตัวเนาะ
ห้าพันหกพันถือแต่ทุกคน
ผู้ผู้เงินหนาก็จะเป็นล้าน
อืมเขาเจ้าหลายเขาเจ้าได้เขาเจ้าเคยซื้อหลายเนาะ
ปา ด
แต่สะอ่อนเนาะ
เขาเจ้าจอบก็เอาอยู่นะ
จอบอยู่แล้วเนาะ
เออ
โอ้ยมาเราจะไปจอบไปเด้อบัดนี้
ไปจอบตัว
มันบ่หลายตัวเนาะ เพิ่นสิให้เป็นปัญหาดอกผู้ใด
พระผู้ใหญ่ผู้เพิ่นมีคุณธรรมแล้วเพิ่นบ่ให้เด้อแนวสิ
ได้ก็ได้
มันบ่ให้
แต่ว่าเพิ่นก็โปรดบ่แม่นบ่โปรดเด้เพิ่นโปรด
ตะกี้พญานวลไปวัดนั่นก็หลวงพ่อบัว
อืม
หลวงตาบัว
แม่นเขาจะโปรดเพิ่นเพิ่นบ่แม่นเพิ่นบ่ให้นะครับ พระอริยะหรือพระผู้ที่เพิ่น มีคุณธรรมสูงเพิ่นก็เว้าอยู่แต่เพิ่นเว้าเป็นปริศนา
เพิ่นเว้าปริศนา
เขาจับเอานะครับผู้ใดมีบุญวาสนาก็ได้เนาะ
แม่น
อันนี้แม่นางเฮ็ดได้คือมีบุญวาสนาได้ยินว่า
ได้ยินมาซื่อๆบ่ได้
ได้ยินมาบ่ได้นำเขา
เอาแตะบนบ่เอาลาง
เอาได้หมดบ่ได้สองบ่ได้สองคนนี่ติ
เด้อ เออ ธรรมดาเนี่ยเพิ่นเว้ามันก็สิเว้าเป็นปริศนาเป็นตัวเลขนั่นแหละเนาะ
เพิ่นให้เป็นปริศนา
เอาปูนจักสอบเอานี่จักสัตว์จังซี่เด้
เออมันเว้าไปจั่งซั้นล่ะยาม
เออเออ โอ้ยปูนขาดเท่านั้นเท่านี้
เออ
อืม เบิดเท่านั้นเท่านี้
เพิ่นสิสร้างหั้นสร้างนี้เพิ่นก็ว่าไป
เออเออ สิได้ซื้อปูนจักสอบ ซื้อจักสามสิบสอบสี่สิบสอบไปก็ยอมไปนี่เนาะ ผู้เพิ่นจันเพิ่นก็สิฟังเลยเนี่ย อืมเขาเจ้าก็ได้เนาะนะครับก็หลายๆองค์อยู่ นะครับเฮาสังเกตดีคงจะมีโชคกัน ครับเป็นสอนรัฐบาลวัดเพิ่นไหม
นี่ให้มันหลวงตาบวชใหม่ๆเนาะ
อืม
ไปเฮาก็ขี่ซาเล้งไปแม่นบ่ เพิ่นคือว่าได้ป้ายทะเบียนรถงามแท้
นั่นนั่นซั่นล่ะ
โอ้เพิ่นให้ปัญหา
อืม
มื้อ
งามแท้
อันงวดหนึ่งก็
โตบ่จักว่าเพิ่นให้เลขแล้ว
<laughs> ว่านท่านทวง
แต่ว่าถืออยู่ดอกยังบ่หลาย
ครับ
สิบกว่าบาท
วันนึงวันใดก็แม่
เลขทะเบียนมันเก้าแปดห้าเก้าห้าแปด
งวดหนึ่งก็ดึกกล้วยใส่หัวหลาน ก็มาซื้อเก้าหนึ่ง
หลวงพ่อ
ตั่วถูก
เอา
เออ
อ่า อ๋อปัญหาว่าซั่น
หลวงพ่อน่ะ
เออ อืมดึกใส่เพิ่นก็ว่าแม่นแล้วว่าซั้นซุมว่า
อืม ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังไปทั่วแถวติที่แท้
ดึกกล้วยใส่ หัว
อย่างน้อยเป็นหนึ่งก็เด้
เด็กน้อยอยู่เรือนล่ะหลาน
<laughs> นั่นเออดึกกล้วยใส่เด็กหลานซุมน้อยๆนั่นติเออซุมนี้
เออ เด็กน้อยน้อยล่ะมันมึนเพิ่นเลยดึกกล้วยใส่บัดได้แท้ บัดนี้มาซื้อเว้ยเขาเจ้าซื้อเอาบักซั้น
เขาเจ้าซื้อวัดวัดน่ะ
เขาเจ้ารู้จักเนาะ
ป๊าด
เขาเจ้ารู้จักฮ้วย
เขาเจ้าอ่านออกไหม
อืมเขาเจ้า
เขาเจ้าอ่านออกนั่นแหมเราบ่ได้
เขาเจ้าจับทางได้ไหม
เราอ่านบ่เป็นแต่ว่าก็ถูกอยู่ดอกว่างวดนั้นก็ได้
ชินแล้ว
ให้
อื
มันก็ตีง่ายๆดึกกล้วยใส่หัวเด็กน้อยเขาเจ้าก็ตีเอาเลย <laughs>
ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย แสดงว่าเจ้านี่จอบหลวงพ่อทุกวัน
กล้วยก็เก้าแล้วเนาะ
เออเด็กน้อยก็หนึ่งว่าติ
กล้วยเน่าก็เก้าหนึ่งไปตั่ว
เจ้
แต่ว่าผู้ใดสิได้มาแบบใดกันล่ะ
ว่ากันถือคักติว่า
เออเออ
อือถูก
จั่ง
เนาะ
อยู่งวดก็หลาย
ซั้นล่ะถ้าจอบเอา
เอานะครับเดี๋ยวมาเลยครับเป็นตีกสิทธิ์ตามให้คือเก่าเนาะ
ค่ะ
เอา เอฟ ซี เพิ่นชมมันน้ำแม่
แม่นางค่ะ
นางเนาะ ห้ามบ่รถก็เป็นสะพานบุญให้เด้อนะครับให้พ่อแม่เราได้ใส่ได้สอยเนาะเพิ่นได้ตัวดี
ค่ะ ค่ะ
จากทางวัดมาอีกเกิดสิได้มาแบ่งปันคือเก่า
ค่ะ
หาพี่น้องนะครับแบ่งปันเพิ่นเพิ่นก็มีน้ำใจตอบเฮาเนาะ
ค่ะ
ได้มาเพิ่นก็สิบ่แพงดอก
ค่ะ
มีแต่อยากแบ่งปันล่ะยาย
อือบ่แพงแหล้วเอามาก็
อืม เป็นเงินบุญวาสนาเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดสิไปแพงนี่
แต่ว่าให้
ให้หมู่เพิ่นซื้อนำตั่ว
ไอ้เพิ่นมาให้ก็บ่ได้แม่นบ่แม่แม่ฝันเป็นบ่ว่าซั่น
บ่เซา ฝันก็บ่คิ้วดอก
บ่คิวเนาะแม่
เออ
อีพ่อคิวบ่
เดี๋ยวมันจั่งเฮ็ดนั่นพ่อใหญ่นั่นฝันคิ้วดีดี
เด้อได้จอบอีพ่อเราว่าซั่นเนาะ จอบแฟนเพิ่นแทนเนาะ เดี๋ยวก็ตามมาถามเอาเลขวัดป่านำ หาได้แบ่งปันเนาะป๊าด
ซุมื้อไปวัดบ่คือไปอยู่ห่างห่าง
ไป อยู่
ได้เป็นล้านเด้แม่เขาเจ้า
มื้อใดก็ไปมื้อใดว่างก็พอได้ไป
โอ้เขาเจ้ามีทุนเนาะ
มื้อคือเจ้าได้ยินข่าวว่าฉลองกันเลยแต่มื้อนี้
ที่ออกวันศีลดอก
โอ๊ย
ติ
ไปแต่วันศีลแหน่
เออ
มันธรรมดาแต่กี้ไปซุมื้อแม่นบ่
แต่กี้ไปซุมื้อก็ก็ว่าอยู่
เพิ่นสิพาปฏิบัตินี่ล่ะแม่
ที่เขา
ตามหลักเนี่ย
เขาสุกคือหัน
ปฏิบัติ
เพิ่นสิพาเฮ็ดจังไดนำศีลสวดมนต์บ่
เออสวดมนต์ยามคืนยามมื้อแลงทุ่มหนึ่ง
แล้วก็ให้ ให้นั่งไผของมันบ่
ก็นั่งสวดมนต์แล้วก็ไป
เพิ่น
เขาเจ้าก็ไปจำศีลไปปฏิบัติของไผของมัน
ของไผของมัน อืมนับกันจักตีได้บัดเนี่ย
ก็แล้วลางคนก็สอดแจ้งพู้นล่ะเนาะเขาเจ้าก็อยู่
นับ บ่หมายถึงว่าอัน ตีสามรวมพลสวดมนต์บ่
ทุ่มหนึ่งนี่ล่ะรวมพล
บ่บ่ตอนตอน
โอ้ดึกดึกนี่
ตอน เออรอบดึกแม่นรอบตีสามตีสี่นี่มีบ่
บ่
โอ้ให้ให้ปฏิบัติไปเลย
อือปฏิบัติเอาเลย
ว่าดีเด้จังซั่นผมมักอยู่จังซั่น เพราะว่าช่วงช่วงรอ ตีสามตีสี่มันนั่งดีนะ ช่วงปฏิบัติเนาะ
เขาเจ้าก็เฮ็ด
ช่วงนั้นมันใกล้แจ้งแล้วตั่วเนาะ
อืมเว้า
สามสี่สี่
คือบางครั้งเรามาบางครั้งก็มาสวดมนต์มันก็ กำลังนั่งภาวนาดีนะความหมาย
เจ้าก็น่านั่งพิจารณาเอาไผเอามัน
อืมเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นบ่แม่ เออน่าสนใจอยู่เนาะ มีโอกาสบ่รวยก็สิไป ก็สิไปปฏิบัตินำอยู่ดอก
หาได้ใจ
อาจสิว่าแฝงอาจสิว่า <laughs> เอาตะเลขบ่ว่าเนาะ
<laughs> จอบเอาเลย
แต่เอาแต่ว่ามักก็เด้มักอยู่แนวจั่งซี้ มักเป็น ภาวนาอยู่ในป่าในเขา ในผีป่าหลอกมักอยู่เด้อืม แต่ว่ามันโอกาสบ่มีเพราะว่า ทางเราก็บ่ดึงแก่ทางนั้นเนาะ ผู้เคยไปต้องเคยไปเนาะอืมผู้เคยไปก็ ก็บ่อยากขึ้นนายเนาะเราก็บ่เคยไป
เราเคยบ่เคยไปเราก็อยากอายอยู่เดะ
แม่นๆสักไปไปซั่น
เราสากไป เขาเจ้าก็บ่เป็นหยังเขาเจ้าก็ดีว่ามีผู้ไปปฏิบัติธรรมเขาเจ้าแฮ่งมัก
มีแต่ ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นโอ้มีแต่เอิ้น
อืมแต่ว่าอั่นเราก็ผู้เราไปใหม่นี่ล่ะเราเขินแม่นบ่
วัดแดน เขินเออๆ
เราบ่ทันเข้าหมู่ได้เดะ
นะครับโอ้เนาะ อ้าเขาเจ้าจนได้เป็นล้านเนาะเลี้ยงกันแซวเนาะ ฉลองโรงงานเลยแต่แม่ยินข่าว ปิดโรงงานฉลองเลยเด้อ <laughs> ฮาดเนาะ
มันก็สิมันก็บ่หลายตัวเนาะก็สิถูกคักอยู่ตั่ว
อืมๆไปถือคักเลยมัน
อืมมันบ่หลายเนาะ
มันนี่เขาเจ้าตัดเอาแม่สาม
เอามันเรียกฮะ
อืม
ตัวหนึ่งแม่
สามตัวหนึ่งเนี่ย
สามตัวเนาะถูกตัวอืมมันบ่หลายตัว
อื้อ
โอ้
เดะ
ย
คันบ่มีห้าศูนย์ก็มีตัวเดียว
สองหกหกแหม
เออบ่มีหา
ห้า
ไปหา
ศูนย์
ศูนย์นั่น
ศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์ก็เงิน
หกหกก็บ่ได้กลับมันประหยัดกระดอกแม่ตุ้ยบางนี่หกหกนี่
แม่นไหม เออหกหกกับสองหกคนจะแม่นบ่
เออมันบ่มันประหยัดเถอะเด้เนี่ย
หกหกสองหกหกสองแล้วก็แล้ว
ซื้อก็เป็นหยังโอ้ยของบ่เอาลงล่างแม่งบ่ได้
ซื้ออยู่แม่นบ่แต่ว่าบ่ลงล่าง
เออ
บ่ลงล่างเนาะอืม
เพิ่นบ่ได้เอาลงมันออกล่าง เขาซื้อเลขเขาต้องบนล่างเขาซื้อเป็น
ออกล่าง ก็แม่นอยู่ เจ้าของจักเป็นจั่งใดบุ
มันสิได้
อืม
ยามมันสิได้
เป็น
มี
บ่
นำอันนั่นเนาะ
ว่าบ่มีศีลเว้าหยังง่าย
สิ่งที่มีเนาะดวงมัน
อืมเป็น
ๆมันมี
เป็นน้ำดวง
นำดวงอืม
ดวง
จังหวะเนาะ
ทางคนก็ดวงดีดีซื้อจั่งใดก็ถูก
เออ คนก็ดวงดี
ไอ้แม่ไปก็จอบฟังไว้นำนี่เด้อบัดนี้
จอบฟัง
<laughs> ลูกก็สิแวะเอาถึงวัดล่ะ
จอบฟัง
เออได้บ่ได้ลูกก็สิมาก็มาถามเบิ่ง
จอบฟังหามันได้
แล้วก็สิมาขออีพ่อพ่อได้ เอาแนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะ
เอายายตุ้ยอั่นใบอันนั้นยังยังอยู่เดะข้อยเอา
เอฟ ซี
ใบ
ไว้อยู่บ่ทันหาเบิ่งอยู่ข้อยเสี่ยงข้อยข้อยข้อยว่าไว้
ใบอันใบเสี่ยงเลขเจ้า
เออ
อืม
ถูกคิวเด้ออันนั้นเลขประจำวัน
คิวบ่ยาย
เลขประจำวัน
เนาะยายตุ้ยเนาะอันพ่อใหญ่นีมาเอานำ
แต่ว่าเจ้าของ
โอ้ที่ว่าเลขอันที่ว่าเพิ่นมาเอานำ
อืม
เออ
โอ้มันเป็นสูตรของเพิ่นต่างหากสูตรลับบ่ เอาเฮ็ดให้ได้ยังแม่
นั่น
ยังก็จังว่าทันได้เมียเบิ่งอยู่ทันได้เอาเสี่ยงไว้
เอาหาเบิ่งได้ให้ได้ให้ได้เนาะ
เอาเสี่ยงเจ้าของว่าเถาะไปเสี่ยง
เด้
มันแม่นอยู่แม่นบ่
ว่าจะอื้อแม่นได้นั่นอยู่เดะเลขตัวนี้
อืม
เลขประจำวัน
เลขประจำวันเขาเจ้า
เด้อืมครับ อี
เพราะว่าอั่นซื้ออิหยังล่ะงวด
ออกวันนี้ถือมีตัวนี้ตัวนี้
ซื้อพระ นำเพิ่นเพิ่นเลยว่าให้เจ้าถูกเลขนี่ข้อยสิเอาให้เจ้านี่ให้เจ้าเจ้าถูกซุงวดล่ะบาดนี้ว่าติ
อื ม
เอานำเพิ่นก็ถูกอยู่ดอกก็เฮ็ดเอาก็ถูกอยู่ถูกต่องวดหลายเที่ยอยู่
อืม เด้ยอดสุดเนี่ย
เออ
อืม
ใบนี่สูตรนี่
อ๋อเขาสิได้ไปขอให้เพิ่นให้เพิ่นเสียงสุดเพิ่นหาพอกัน
แต่ว่าอั่นบ่ ก็เลยเสี่ยงตอนพ่อใหญ่ลีมาเอานำนั่น
เออเพิ่นพญาลีเอาอยู่เดะเนาะเพิ่นเอาไว้ใช้อยู่
เออ เลยเอ้ยเพิ่นก็มาเอาเพิ่นเอาในโทรศัพท์เพิ่นเนาะ
ที่บ่เป็นอยู่บ่
อืมไทยเอาเนาะ
มันก็สิไปตั่ว
เออเพิ่นถ่ายเอาเด้โทรศัพท์เพิ่นร้างนะ
โอ้มีได้ยินข่าวบ่ ได้ยินข่าวว่ายายถือดูมีรีหรือเปล่านำบ่
โทรศัพท์เลาร้างแล้วบ่มี
เสียงนั้นเลยบ่มีข้อมูลติ
อือเครื่องนั้นเครื่องที่ว่ามัน
เอาเดี๋ยวต้องคอยให้แม่เฮ็ดให้เนาะ
หน้าจอมันเสียมันบ่เห็นหยังก็เลยบ่
แต่ซั่นเฮาก็มาขอแนวทางพอเรานี่ล่ะนะครับก็ขอเป็นสะพานบุญให้แม่นางเด้อนะครับเพิ่น
มันร้าง ค่ะ
สาธุเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นชมมันก็
สาธุ
อยากช่วยเหลือคุณแม่เนาะ
ให้มันหมานโลด
ค่ะ
เพราะได้ค่าน้ำค่าไฟค่า
เราเฮ็ดให้
ค่ะ
ขนมอมฮ้อนได้เงินไป
เป็นหน้า
ค่ะ
ทำบุญวัดถ้าไปว่าไงแต่
เออเงิน
ค่ะเพราะ
นะ
ไปทำ
ว่าไปวัดดีเนาะ
เพราะว่าหาได้ซื้อข้าวต้มขนม
ใส่บาตรเนาะ
ซื้อแนวไปใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ
ค่ะ
ไปมันก็ต้องซื้ออยู่แล้วล่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็สิได้รับประจำเนี่ย เอฟ ซี นะครับซอยเหลือแม่มาเนาะเฮาก็สิเป็นสะพานบุญให้จังซี่ล่ะ
ค่ะ
ก็สิตามเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ถึงหน่อยถึงซ่าถึงไว้ก็สร้างในหลอนมาเทียเทียเนี่ย
มาแต่ละเที่ย
มันจะจังเลยเนาะแม่ตามเห็นมาบ่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ให้เป็นวันสำคัญบ่แม่
แซ่บ โอ้ค่ะอืม มันสำคัญ
วันเข้าพรรษาสิบ่ออกพรรษาสิบ่
วันเกิด
หันเที่ยเพิ่นก็สิสร้างสร้างหยังเพิ่น้ก็สินี่นำมาเว้ามา
โอ มีมี มีแว่วๆอยู่
มันมีงานดู๋อยู่เดะเนาะ
คนก็สิจอบฟังกันเนาะเพิ่นมีแนวเฮ็ดเนาะ
แล้วแต่ดอกมันแล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่น
อืมเดี๋ยวเจอจังหวะเนาะ
เป็นว่า
ผู้ใดไปดูผู้นั้น มีความชำนาญเรื่องจอบก็คงสิได้
เท่านั้นก็ท่วม
เนาะเดี๋ยวหมอเลยสิแฝงตัวไปอยู่
ทุ่มก็ได้มาเดียวเห็น
ผู้ใดไปดูก็สิจำทางได้เนาะก็สิจะฟัง
เอาอีแม่เออเห็นหมอรวยไปนำโอ้ยเดินเอาเลยเด้อหมอรวยสิไปจอบ
ก็จอบเวลาเพิ่นเว้าเนาะ
เคยไปนวดให้เพิ่นนี่เด้
เออ
เคยนวดให้เพิ่นอยู่ เพิ่นก็เคยนวดนำอยู่อืมแต่ว่าอั่น เพิ่นก็อั่นบ่ค่อยอยากนวดว่านวดดูมันหยาบว่า แต่เราไปเสร็จนี่ได้ได้ไปนวดเราอยู่เราแข็งเติบอยู่ นะครับ อืมแต่ถือว่า
เพิ่นไปหาหมออันอยู่บ้านหยังก็
อืมเพิ่นสิถือเข้าบ้านพนมรุ้งเนี่ย
เออนั่นล่ะเพิ่นสิไป
เหยียบเหยียบไฟเพิ่นมาเหยียบไฟ
เหยียบไฟนั่นล่ะ
มันไฟมันหยัง
เออ
น้องพาไปอืม
อืม
ไปอยู่ที่หยัง
หลวงตาขอมไปหลวงตา
ครับ
เพิ่นเว้าสู่ฟัง
สุไป
เออเพิ่นมาเหยียบไฟ
อยู่เพิ่นว่าไปอยู่ ของความตะกี้ก็ไป
เออ แต่ว่าอั่นผมเลยไปนวดให้เพิ่นอยู่เพิ่นก็ เพิ่นก็นั่นอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นก็สิมาเหยียบไฟก่อนเนาะ อืม
เพิ่นว่าคันนวด
เหยียบไฟแบบใด
เหยียบไฟหมูตาย้านคือหยังจวก
อันนั้นขาเหยียบใส่อันนั้นเบิ่มไฟก็ลุกบึ้ม
ดัง ดังไฟ
ไฟลุกบึ้
เอ้า
เหยียบใส่บักจกนี่แหม
มๆอยู่
โอ๊ยอั่นเฮ็ดจั่งซั้น
น้ำมัน
ใส่จอบน้ำมันใส่หยอกเหยียบชุด
น้ำมันใส่หยอดตีนแล้วก็เหยียบไฟ
ใส่ตีน ไปแล้วก็เขาเจ้าก็เอาตีนไปร้อนร้อนแล้วก็
เออ เขาเอิ้นเขาเอิ้นเหยียบนวด
ดาดดาดร้อนก็ไปเหยียบ
นวดเหยียบน้ำมัน
โอ๊ยแบบเอาน้ำมันใส่แล้วก็เฮ็ด
ใส่พันไทยนะ
เหยียบน้ำมันแล้วเพิ่นก็มาเหยียบเรา
อืม ครับ เอาจังใดเขาก็ต้องคอยมาตามทีนึงเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาลองเบิ่งหาแมวได้เนาะแต่บ่ได้ก็สิมาตามพี่พรนี่ล่ะแล้วก็สิจอบเรื่อยๆให้พี่
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ว่าเอาแม่นางได้แล้วเรียกหลวงพ่อนี่
เออ
ก็ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าอาจจะบ่ได้สูงวดเนาะแม่เนาะเพราะว่าเพิ่น
แม่นอยู่
ว่าไง เลยแต่จังหวะแต่โอกาสเนาะ
แต่ว่าแล้วแต่ดวง
แม่นตั่ว
อ่าเดี๋ยวแต่ดวงอีซี่เนาะนะครับก็
ค่ะ
จำไว้จำซอยกันว่าแม่นั่งเป็นเลขวัดป่าเด้อนะครับเป็นแม่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ได้เป็นล้านนะครับ เอาเดี๋ยวมาตามไหมนะครับใกล้เลขออกก็ได้มาล่องหนึ่งต้องมีแม่คืนหนึ่ง สั่งเลยมาขอเลขอีพอนี่แหละเอาสั่งครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ